ช่างปุ้ย นี่กินข้าวกับอะไรบ้าง
กล้วย
อันอันแรกอะไร
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นใส่อะไร
ไข่หัวหอม
อร่อยไหม แล้วอันที่สองนี่ล่ะ
ผัดแตงใส่ไข่
เฮ้ย แต่อันนี้เป็น
น้ำพริก
แล้วก็
กล้วย
เป็นอาหารเช้านี้ และก็เที่ยงนี้ใช่ไหม เป็นไข่ไก่ที่เลี้ยงที่บ้าน แล้วก็แตงกวาที่ปลูกอยู่ที่หลังบ้าน แล้วก็กล้วย ที่สวน ใช่ไหมคะ แล้วก็ข้าวสารนี้เอามาจากอีสานเป็นข้าวหอมมะลิใช่ไหมคะ ที่ซื้อนี่มีอะไรนี่พริกป่นอย่างเดียวที่ซื้อ <laughs> อันนี้เป็น อันนี้คือ มันปูนะคะ มันปูนา เอาไหมข้าว ข้าวหอมมะลิ แล้วก็มีผลไม้ด้วย มีมันต้มด้วยนะ ล้างปากด้วยการกินกล้วยไข่ แล้วก็จะไปทำงานต่อ
ต่อนี่ด้วยต่อนี่ด้วย